โยมเคยเป็นไหม มีทุกอย่างที่คนอื่นอยากมี บ้าน รถ เงินทอง แต่ข้างในกลับว่างเปล่า เณรเองก็เคยเป็น สมัยยังเป็นเด็ก เณรอยากได้ของเล่นใหม่ พอได้มาก็ดีใจสุดๆ แต่เล่นไปไม่นานก็เบื่อ แล้วก็อยากได้ของใหม่อีก เณรวิ่งตามความสุขเหมือนวิ่งไล่เงาตัวเอง เหนื่อยก็เหนื่อย จับต้องก็ไม่ได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง เณรได้คุยกับหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่การมี แต่อยู่ที่การให้ เณรเลยลองเอาของเล่นที่ไม่ใช้แล้ว ไปให้เด็กๆที่บ้านเด็กกำพร้า เห็นรอยยิ้มของพวกเขา โยมรู้ไหม เณรมีความสุขมากกว่าตอนที่ได้ของเล่นใหม่เป็นร้อยเท่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีอะไร แต่อยู่ที่เราให้อะไรกับโลกใบนี้ต่างหาก โยมล่ะ วันนี้โยมให้อะไรกับโลกแล้วบ้าง ความสุข ธรรมะ ให้ แบ่งปัน ช็อตส์ ข้อคิด